สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวของกินกันบ้างนะครับ ปกติเนี่ยผมไม่เคยรีวิวของกินเลย นี่สิ่งที่ผมได้มาปึ๊บ ได้มาจาก China Market นะครับ ที่น้องต่ายเนี่ยเคยรีวิวไปแล้วของอันนี้ แต่ว่าอันนี้เนี่ยผมซื้อมาอีกล็อตหนึ่งนะครับ เป็น ไส้กรอกนะครับ น่าจะมีอยู่ประมาณ สิบ แบบนะครับ ของ ทางที่จีนเขาคือเขาบอกว่าไอตัว ไส้กรอกเนี่ยเป็นของทานเล่นที่ทางจีนเขาเนี่ย กินเล่นกันแบบมีขายทั่วๆไปอ่ะพูดง่ายๆเลย แล้ว สิ่งที่น่าสนใจของเขาก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยมันถูกซีลสุญญากาศมานะครับทำให้แบบว่ามันไม่ต้องแช่เย็นหรือว่าอะไรเลยนะครับเขาวางขายกันตรงๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็มีอยู่ทั้งหมด นี่ครับหนึ่ง ตัวนี้นะครับ ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรแหละนะเพราะย่อยหยิบมั่วๆมาที่ร้านมีอะไรก็คือหยิบมาหมดเลยนะครับนี่หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดมีทั้งหมดแปดอย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันโอเคครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่อย่างแรกอย่างที่เป็นพวกเล็กๆกันก่อนนะครับ นี่มันมีเล็กๆตัวนี้เนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมดสามอย่างนะครับ นี่อันนี้เนี่ยข้างหลังเนี่ยเหมือนน่าจะเผ็ดนิดนึงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมเอาไว้ทีหลังดีกว่า แล้วก็แบบนี้นะครับ เป็นไส้กรอกคล้ายๆไส้กรอกไก่บ้านเรานะครับ ส่วนอันนี้เนี่ย จะเป็นอย่างนี้เป็นไส้กรอกน่าจะเป็นไส้กรอกหมู อันนี้เดาล้วนๆนะ เพราะว่าภาษาจีนอยู่ข้างหน้าหมดเลย เดี๋ยวเรามาแกะกินทีละอันกันนะครับ ว่าเป็นยังไง กินยังใช้ได้นะครับ ไม่บูด คือผมไม่รู้ว่าเขาใช้วิธีไหนนะ แต่ว่าเก็บได้โดยที่ไม่ต้องแช่เย็นนะครับ เออ ก็แปลกดี นะกินดู เอ้ย กลิ่นหอมดีนะครับ กลิ่นหอมดีใช้ได้ อารมณ์มันเป็นไส้กรอกหมูบวก อธิบายไม่ถูกนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยถูกปากผมเท่าไหร่ <laughs> ผ่าน เดี๋ยวมาอันที่สองกันบ้างนะครับ นี่ตัวนี้อันที่สอง ลักษณะเป็นนี้ ทาสีเนี่ยคล้ายๆไส้กรอกไก่บ้านเรา นะครับ ประมาณไส้กรอกเวียนนาลงประมาณนั้น กินต่างจากเมื่อกี้หน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวลองชิมดู กินต่างจากเมื่อกี้นะครับ แต่ว่ารสชาติค่อนข้างใกล้เคียงกัน คือเหมือนกันรสสัมผัส รสสัมผัสเหมือนกันเป๊ะเลย แต่ว่ารสชาติแบบเปลี่ยน ให้เดาน่าจะเป็นไก่นะครับ รสสัมผัสมันก็จะเจือจางกว่าเมื่อกี้นิดนึง เมื่อกี้เนี่ยออกเป็นหมูชัดเจนเลย อืม อันนี้อันสุดท้ายน่าจะเป็นหมูบวกซอสพริก น่าจะเป็นซอสหม่าล่านะครับ ถ้าให้เดานะ ดูจากลักษณะซองแล้วก็ ทางจีนเนี่ยเขากินหม่าล่าเป็นน้ำมันสันอยู่แล้ว นะครับ เดี๋ยวมาลองดูกัน อันไม่ผ่าน <laughs> ผมว่าเออมันไม่น่ากินเล่น มันไม่เหมือนไส้กรอกบ้านเราเลยนะครับ รสชาติคนคนละเรื่องเลย มันคล้ายๆกับไส้กรอกบวกกุนเชียง แต่ว่ามันก็ไม่เชิงกุนเชียงบ้านเรานะ อันนี้ กลิ่นหม่าล่าชัดเจนครับ เป็นหม่าล่าแน่นอน กินไปอย่างละลูกเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเริ่มเลี่ยนหน่อยละ เดี๋ยวมาอันนี้ อัน หม่าล่าชัดเจนครับ เป็นพอใส่เป็นหม่าล่าแล้วมันอร่อยนะ มันมันไม่คาวอ่ะ มันมันไม่เลี่ยน มันตัดเลี่ยนได้ กินมาเปล่าของเดิมมันจะเลี่ยนหน่อยนะครับอันนี้เผ็ดเหมือนกันนะอืมหม่าล่านะครับ ตัวนี้ นี่ นะครับ ออกเป็น เหมือน บ้านเราน่าจะประมาณหมูผสมไก่นะครับ สีประมาณอย่างนี้นะ เดี๋ยวเรามาแกะกัน คือต้องบอกว่าไอ้ไอ้ซองพวกเนี้ยราคามันไม่ค่อยได้แรงนะครับ ประมาณต่อซองเนี่ย อย่างซองเล็กเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสิบบาทได้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ซองนี้ก็ประมาณยี่สิบห้าบาทนะครับ ซึ่งถือว่า เออ ไม่แพงนะ ที่เขานำเข้ามา หรือว่ามันต้องไปต้มก่อนวะ อันนี้กลิ่นใช้ได้ หนังกรอบด้วยอันนี้นะครับ อันนี้ผ่านไม่เลี่ยนเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผ่าน
เป็นไงคะ
ถ้าเอาไปคล้ายๆไส้กรอกหมูผสมไก่ออกเป็นหนังกรอบนะครับ อันนี้เหมือนไส้กรอกลมควันมีลักษณะเหมือนอารมณ์ประมาณลมควันบ้านเรานะครับ นี่ลักษณะอย่างนี้ เพราะว่าสีเนี่ยดูเลยน่าจะเป็นอารมณ์ประมาณลมควันนะครับ ถือว่าใช้ได้ <coughs> กินไปครึ่งทางเกือบจะอิ่มแล้ว มีผู้สนับสนุน ไม่ใช่ มีกองทัพเสริมมาช่วยทานด้วย <laughs> อ่ะ ลองนี้สิ หมูผสมไก่ ปึ๊บ ทำไมอ่ะ มันก็ใช้ได้ ต้องลองกินในพวกนี้ อ่ะ กินหม่าล่าก็ได้ อ่ะ ลองกินหม่าล่า น้องอาจจะไม่ชอบนะครับ แต่ผมว่าโอเค ถือว่าโอเคนะครับ
มันเหมือนมันมีกลิ่นยาจีนอ่ะ เขาไม่ชอบเลย
อืม อ่า ใช่ มัน มัน มันออกว่า ต้องบอกว่าทุกอันเนี่ย มันออกจะมีรสสไปซี่นิดๆนะครับ เหมือนเป็น <coughs> พริกไทยหรือว่าอะไรของเขาสักอย่างหนึ่งนะครับ นี่บ้างนะครับ นี่ อันนี้เป็น <coughs> ไส้กรอกอันใหญ่ แต่ว่าสีใกล้เคียงกับอันนี้เลย สีใกล้เคียงกันมาก แต่ว่าเป็นอีกขนาดหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นไม่รู้ว่าคนละยี่ห้อหรือเปล่า แต่ว่ามีรูปข้าวโพดอยู่ข้างใน ไม่รู้ว่าเพราะว่าอะไรนะไส้ข้าวโพดหรือเปล่า
อ๋อก็เป็น ก็เป็นแบบว่าเนื้อข้าวโพดไงคะ
เนื้อข้าวโพดเป็นไงวะ ไส้กรอกเนื้อข้าวโพด
เป็นไส้กรอกข้าวโพด
หรอ ไส้กรอกข้าวโพด
เนี่ยอันนี้ก็มีกลิ่นข้าวโพดค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เฮ้ย กลิ่นเออ
เนี่ยเนี่ยมันเป็นกลิ่นข้าวโพด
อันนี้ไม่ค่อยได้กลิ่นชัด แต่ว่าอันนี้กลิ่นข้าวโพดค่อนข้างชัดกว่านะครับ ลองดมดู กลิ่นข้าวโพดชัดมาก
อือฮึ
อืม อันนี้กลิ่นข้าวโพดชัดมาก <coughs> เออ ไส้กรอกเมืองไทยไม่มีนะ กลิ่นข้าวโพดแบบนี้
ก็หอมดีค่ะ
ลองกินดู ข้างในมีไส้ข้าวโพดด้วยนะครับ
อือฮึ
ครับ รสชาติก็ไม่ <laughs> ผมสำหรับผมไม่ผ่าน
เข้าถึงยากมากเลย
อืมเข้าถึงยากมากไส้กรอกรสข้าวโพด
อืม
แปลก ต่อนนี้บ้าง เดี๋ยวค่อยไล่จากเล็กไปใหญ่นะครับ ร้านนี้ ไส้กรอก <coughs> มาไล่แล้ว อ่า อันนี้มีภาษาอังกฤษอยู่ด้วย บอกว่าเป็น chicken sausage นะครับ นี่มีภาษาอังกฤษอยู่ข้างล่างด้วย เป็นไก่นะครับ อืม มาล่า อืม ไส้กรอก <coughs> ไส้กรอกข้าวโพดนี่รุนแรงมาก
กลิ่น
อืม <laughs> อืม
อันนี้น่าจะเป็นกลิ่นเต้าหู้เหม็นนะกลิ่นเหมือนเต้าหู้เหม็นเลยอ่ะ ขอดมหน่อย
กลิ่น
อืมมันเป็นกลิ่นแบบเต้าหู้เหม็นอะใช่ป่ะขอดูหน่อยไม่ออกอะ เออแต่ว่าไม่ชอบอะ
อันนี้กลิ่นเข้าถึงยากมากครับ กลิ่น กินไม่ลงจริงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองซะหน่อยอ่ะ มันเป็นสัก เอ้ยรสสัมผัสมันไม่ได้แย่นะไม่ได้แย่แล้วกลิ่นแต่กลิ่นมันแย่มากนะครับ กลิ่นมันแย่มากแต่ว่ารสชาติมันมันโอเคนะพอพอมันใส่พริกแล้วผมว่ามันตัดเลี่ยนได้พอสมควร อืม แต่ว่าก็ยังไม่ผ่านอยู่ดี อ่ะมา <laughs> มาอันถัดไปนะครับเกือบสุดท้ายแล้ว อันนี้นี่ ด้านหลังเป็นอย่างนี้นี่ นะครับน่าจะเป็นแบบอารมณ์ประมาณพริกอีกอะแต่อันนี้ไม่มีภาษาอังกฤษอยู่ข้างหน้าเลยก็เลยก็เลยบอกไม่ถูกว่าเป็นไส้กรอกแบบไหนนะครับช่างมันนะครับลองกิน
ไส้กรอกลมควันค่ะ
ไส้กรอกลมควันอ๋อไส้สีอย่างนี้น่าจะเป็นลมควันเนาะอารมณ์ประมาณเหมือนนั่นแหละอย่างที่ผมบอกอ่ะลองดู
ค่ะ
ปึ๊บ คือต้องบอกว่าทุกห่อนี่เขาซีลเป็นสุญญากาศมาหมดเลยนะครับอือหือ
เออ
กลิ่น <coughs> กลิ่นหม่าล่ามาแรงเลยอ่ะ
ลมควันไหม
เป็นไส้กรอกลมควันนะครับหนังออกไปทางกรอบนิดนึงแต่ว่า
ขอชิมหน่อยได้ไหมคะ
ผมว่ารสชาติก็ เข้าถึงลำบากอยู่ดี
<laughs> ไม่อร่อยเลย
อืม อ่ะ มาถึงอันสุดท้ายนะครับอันสุดท้าย อันนี้ห่อใหญ่มาก จำราคาไม่ได้แต่ว่าห่อใหญ่มากๆนะครับอันนี้มีอยู่หลายชิ้นอยู่ข้างในนะครับเขาบอกว่าสามารถที่จะเอาไป ทอดไมโครเวฟนุ่นใส่ปิ้งย่างอะไรได้ เป็น chicken ham sausage นะครับอันนี้มีภาษาอังกฤษอยู่ด้วยเป็น chicken ham sausage อ่ะเดี๋ยวมาลองแกะกันกินกันว่าเป็นยังไง อืม ว้าว <coughs> ห่อมาอย่างดีเลยนะครับนี่ ห่อมาเป็นแท่งเล็กๆแบบนี้ นะครับเดี๋ยวคล้ายๆแบบ ชีสแท่งอะอารมณ์ประมาณนั้นเลยอะเออ ทำออกมาได้ดีนะแต่ว่า แกะลำบากจัง ดูสะอาดมากเลยนะครับแต่ว่าแกะลำบากนะตัดเลยแล้วกัน ปึ๊บ ก็ยังไม่ออก อืม มัน หนังมันหายไปไหนว่ามันกลายเป็นเป็นเนื้ออย่างนี้
คงต้องบีบบีบขึ้นมามั้งคะ ใช่ปะวิธีการกิน
อืม อันนี้มันไม่เหมือนไส้กรอกเลยอ่ะมันเป็นเหมือนกับ
เหมือนเลยคะ
ไม่รู้อ่ะ มันเป็นมันไม่เหมือนไส้กรอกเลยครับอันนี้มันเป็นออกมาเป็นเนื้ออย่างเงี้ย
ต้องให้วันมากินดิ
ผมว่าผมเป็นคนที่ชอบกินไส้กรอกมากนะแต่ว่า
ไม่ไส้กรอกจีน
ตั้งแต่ ตั้งแต่ผมกินอันเนี้ยตั้งแต่ผมกินทุกอันมาเนี่ยผมเข้าไม่ถึงสักอันเลยเข้าถึงยากมากนะครับกับรสชาติแต่ที่ผ่านที่สุดก็อารมณ์น่าจะเป็นอันนี้นะครับน่าจะเป็นนี้ที่ผ่านที่สุดนะ
ไส้กรอกไก่ อ๋อ
ก็
มันเป็นไส้มันเป็นไส้กรอกบวกแฮมค่ะ
อืมใช่แต่ว่ารสชาติมันแปลกมากแต่ว่าเขาทำมาดูแบบดูสะอาดมากเลยนะอืม ก็โอเคครับก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ใครอยากไปหาซื้อลองก็ไปที่ China Market ได้นะครับแต่ว่าสำหรับผม <laughs> สำหรับผมน่าจะ
มีรอยปะ
ถึงมีมีรอยปะแต่ก็แบบแกะลำบากอยู่ดี สำหรับผมคง ไม่ซื้ออีกครั้งเดียวพอแล้วนะครับซื้อมาครั้งเดียวพอนะครับสำหรับอันนี้อ่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครั้งเดียวพอแล้ว กด subscribe